สวัสดีครับ มาพบกับ KGG Channel นะครับกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ผมจะมารีวิวนะครับ หูฟังนะครับรุ่นหนึ่งนะครับของทางค่าย SIGNO นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง SIGNO เลยนะครับผมตัวนี้เป็นหูฟังนะครับแบบ 3.5 นะครับ 3.5 มิลนะครับก็คือเป็นแจ็ค 3.5 นั่นเองนะครับชื่อรุ่นของตัวนี้ก็คือ HP 828 นะครับ BLAZZER นะครับผมตัวนี้ มันใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับเป็นทั้ง mobile นะครับ PC Mac นะครับ Xbox PS4 แล้วก็ Nintendo Switch นะครับสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็ตัวSIGNO ตัวนี้นะครับก็รับประกัน 2 ปีนะครับเช่นเดิมนะ ดูสเปคด้านหลังนะครับด้านหลังของ กล่องนะครับก็จะมีสเปคบอกแบบนี้นั่นเองนะครับขนาด driver ของหูฟังตัวนี้ก็คือ 50มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็น driver ที่ใหญ่มากนะครับ ย่านเสียงนะครับก็คือ 20-20,000 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็ไมค์เนี่ยเป็นระบบOmnidirectional นะครับ ตัว หูฟังนะครับเป็นแจ็ค 3.5 นะครับผมแล้วก็มีความยาวสายอยู่ที่ 1.5 เมตรนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆของ สเปคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูตัวจริงกันเลย อุปกรณ์ด้านในนะครับของ เจ้าตัว HP 828 ตัวนี้นะครับก็ จะมี ตามที่วางอยู่ด้านหน้าเลยนะครับอย่างแรกก็เป็นสติกเกอร์นะครับของ SIGNO E-SPORT นั่นเองนะครับ1แผ่นอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีฟองน้ำให้ด้วยแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ ไมโครโฟนเนี่ยก็เป็นแจ็คแบบนี้นะครับเป็น2ข้อนะครับนี่ แบบนี้นั่นเองนะครับ ตัวแจ็คก็จะเป็น gold plate นะครับนี่ แล้วก็สามารถดัดงอได้นะครับอย่างที่เห็นเลยแบบนี้ นะครับตัวไมโครโฟนนะไมโครโฟนก็ ตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีช่องเสียบไมโครโฟนตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหูฟังนะครับ HP 828 นะครับ BLAZZER นะครับก็หน้าตา ดูเรียบหรูนะครับนี่ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ มาพูดถึง material ก่อนนะครับตัวหูฟังเนี่ย เฉพาะ ตัว หูนะครับเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะบุเป็นหนังนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ของ SIGNO E-SPORT นั่นเอง นะครับ ตัว cup ear นะครับเป็นหนัง แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นิ่มมากนะครับนี่ ด้านในเป็นฟองน้ำที่แบบค่อนข้างนิ่มนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว cup ear เนี่ยจะเป็นทรงวงรีนั่นเองนะครับเวลาสวมใส่เนี่ยก็จะ ไม่กดหูแล้วก็ไม่ทับหูนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับระดับนะครับก็สามารถปรับได้ประมาณ 6 ระดับด้วยกันนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวปรับระดับนะครับผมแล้วก็ headband เนี่ยก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็ บุด้วยโลโก้นะครับ SIGNO นั่นเองนะครับเขียนว่า SIGNO นะครับแล้วก็ด้านล่างของ headband เนี่ยเป็นโฟมเหมือนกันนิ่มนะครับตรงนี้ ก็ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีช่องเสียบไมโครโฟนนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ ที่ปรับ ตัว control นะครับที่อยู่ที่กลางสายของตัวหูฟังนั่นเองนะครับ ก็ สายของหูฟังตัวนี้เป็น สายถักนะครับที่ ดู premium grade ทีเดียวนะครับนี่ ให้ดูนะครับการถักของเจ้า ตัว HP 828 ตัวนี้นะครับผมนี่ แล้วก็จะมี ตัว control นะครับที่กลางสายนะครับเป็นตัวปรับ volume นะครับ ปรับระดับของเสียงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวปิดเปิดปิดไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวแจ็ค นะครับของหูฟังตัวนี้ก็จะเป็น แจ็คเดียวก่อนนะครับ3ข้อแบบนี้นะครับผมก็ สามารถใช้ได้กับมือถือนะครับPS4 นะครับ Xbox นะครับแล้วก็ Nintendo Switch เนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เกมคอนโซลต่างๆก็จะเป็น แจ็ค3ข้อแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวแปลงที่เป็นใช้กับ คอมพิวเตอร์ PC นะครับมาให้นะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยก็ บางรุ่นนะครับก็จะเป็น2แจ็คแบบนี้นะครับบางรุ่นก็จะเป็น1แจ็คนะครับแบบนี้ นะครับผมก็แล้วแต่การใช้งานนะครับก็เสียบป้ายแบบนี้ก็จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์ PC ได้นะครับ ก็จะแยกเป็น ลำโพงนะครับหรือตัวหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับแบบนี้ นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังนะครับ ตัว driver ของหูฟังก็ขนาด 50 มิลนะครับ จะเห็นว่าเป็นหูที่ใหญ่ นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเสียงที่เป็น 2.1 Channel นะครับ ไม่ใช่ 7.1 นะครับ เพราะว่า ตัวหูฟังเนี่ยก็จะเป็นแจ็ค ด้วยนะครับ ไม่ใช่ USB ที่เอาไว้สังเคราะห์เสียงให้เป็น 7.1 หรือว่า 7.1 จำลองนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2.1 แบบอนาล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ นะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงไมค์นะครับ แล้วก็ ให้ฟังเสียงคร่าวๆของหูฟังตัวนี้นะครับ ว่าเป็นเสียงแบบไหน นะครับผม เดี๋ยวไปฟังกันเลย
ครับนี่เป็นเสียงจากไมโครโฟนนะครับของเจ้า SIGNO E-SPORT นะครับ HP 828 นะครับ BLAZZER นะครับผม เนื้อเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอนนี้นะครับผม ได้ปรับ volume นะครับของไมค์เนี่ยเป็น 100 นะครับผมแล้วก็ มีการ boost ไมค์เพิ่มนะครับอยู่ที่บวก 20 เดซิเบลนั่นเองนะครับก็เนื้อเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าหูฟังนะครับ SIGNO E-SPORT นะครับ HP 828 BLAZZER ตัวนี้นะครับก็เป็นหูฟังที่ อเนกประสงค์นะครับใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับผมเนื้อเสียงก็ แยกเสียงเนี่ยชัดเจนนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นหูฟัง gaming นะแล้วก็ย่านเสียงเนี่ย ย่านกลางกับย่านแหลมนะครับก็คือจะชัดเจนนะครับมีมวลเบสนะครับให้เราได้ รับรู้ถึงอรรถรสของเสียงนะครับตัวนี้นะ ก็ ทาง SIGNO เนี่ยก็มีเอกลักษณ์นะครับในการออกแบบเสียง ที่เอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ก็ สำหรับ น้องๆคนไหนสนใจเจ้าหูฟัง HP 828 ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรานะครับก็คือ KGG IT Gaming Gear นั่นเองนะครับหรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่หน้าร้านนะครับจะมาลองสวมใส่เจ้าหูฟัง HP 828 ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ชั้น 3 โซนกลางห้างเซียร์รังสิตปทุมธานีนั่นเองนะครับผมหรือว่า จะสั่งทางเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ www.kgg.co.th นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าหูฟัง SIGNO นะครับ HP 828 นะครับผมBLAZZER ตัวนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับการรีวิวข้างหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ